นักโทษหญิง ในเรือนจำสามารถแต่งหน้าแต่งตัวได้ไหมไปฟังกันค่ะ หลายๆคนอาจสงสัยนะคะว่าเวลาเราไปศาลนะคะ หรือว่าไปที่ไหนนะ ถ้าเห็นนักโทษหญิงนะคะ เอ๊ะทำไมเขาถึงแต่งหน้าแต่งตาสวยจังทำไมเขาให้นักโทษแต่งหน้าได้ด้วยเหรอนะคะ หน้าขาวเชียปากแดงเชียพี่จะบอกว่าในนั้นนะคะ พี่เข้าไปทีแรกนะ พี่ก็ตกใจเหมือนกันค่ะทุกคนนะ เพราะว่านักโทษในนั้นนะคะ มีแต่พวกสวยๆค่ะ ทุกคนขาวหน้าขาวนะคะ คิ้วนี่โกงนะคะ ปากก็แดงแดงนะคะ พี่จะบอกว่าถ้านักโทษหญิงนะ ผ่านช่วงมาตรการแล้วนะคะ มันถ้าเป็นนักโทษเด็ดขาดใส่ชุดสีฟ้าแล้วนะ พี่จะบอกว่าการแต่งหน้าแต่งตัวนี่คือจัดเต็มจริงๆค่ะทุกคนนะ มาตรการบางคนก็แต่งค่ะ แต่สีปากอ่ะจะแดงมากไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาก็จะตำหนินะ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงมาตรการนะ แต่ถ้าคุณได้ใส่ชุดสีฟ้าแล้วนะคะ โอ้โหทุกคนคือเต็มที่จริงๆค่ะ บางคนนี่คือสวยแบบว่าดารายังอายเลยนะ ในนั้นนะมีแต่พวกขาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ พี่จะบอกว่าเครื่องสำอางในนั้นนะคะ คือมีค่ามากๆค่ะ แล้วก็แพงมากๆด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าใครที่ชอบแต่งหน้านะ แล้วพลาดเข้าไปนะคะ สามารถนะคะนำเครื่องสำอางของตัวเองเข้าไปได้ค่ะนะ เพราะว่าในนั้นนะคะ เครื่องสำอางนะเป็นที่ต้องการของนักโทษหญิงมากๆเลยค่ะ และเขาก็ขายค่อนข้างแพงเหมือนกันค่ะทุกคนนะ เพราะว่าพี่เข้าไปอยู่ในนั้นนะ พี่แทบจะไม่ได้ซื้อเลยทุกคน เพราะว่าพี่ว่ามันเป็นราคาที่มันแพงมากๆ จะอาศัยใช้ของเพื่อนค่ะ แต่ก็ไม่ได้ว่าจะทาแต่งทุกวันนะคะ ก็จะแต่งเฉพาะเวลาเราเยี่ยมญาติอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเราอยู่ในแดนนะทุกคน มันก็ไม่ต้องแบบว่าอะไรมากมายใช่ไหม พี่ก็จะแค่ลงทุนแค่เขียนคิ้วแค่ทาปากแค่นั้นแหละค่ะนะ <coughs> แล้วพี่จะบอกว่าในนั้นนะ เข้าไปนะคะ ในนั้นเขาจะแบบว่ามีวิธีผสมครีมของเขาทุกคนในเป็นสูตรของคนในคุกเลยค่ะนะ และหน้านี่ขาวใสกันทุกคนค่ะนะ พี่นี่ไม่เคยรู้จักครีมพวกนี้เลยนะ ไปอยู่ในนั้นค่ะ แล้วมันเป็นสินค้าที่ขายดีมากๆ เดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปเล่านะว่ามันเป็นครีมอะไรทุกคนนะ และพี่จะบอกว่านักโทษหญิงนะคะ ถ้ารู้ข่าวว่าจะได้ออกแดนหรือข้ามแดนนะคะ หรือไม่ก็เยี่ยมญาตินะ พี่จะบอกว่าแต่งหน้ากันคือจัดเต็มทุกคนค่ะ ถ้ารู้วันนี้พรุ่งนี้ฉันจะข้ามแดนนะ ตื่นเช้ามาเนี่ยค่ะ รีบอาบน้ำเลยค่ะนะ อาบน้ำเสร็จแต่งหน้าค่ะ ไม่กินข้าวค่ะ เสียสละไม่กินข้าวเลยค่ะทุกคนนะ เพื่อที่จะแต่งหน้าข้ามไปแดนชายค่ะ คิ้วต้องได้นะคะ ขนตานี่คือปัดแบบโอ้โหแบบหนามากๆทุกคน แก้มนี่คือปัดแดง ปากก็แดงค่ะ แต่พี่บอกว่าก็ไม่รู้ว่าเขาจะแต่งกันไปเพื่ออะไรเนาะ เพราะว่าตอนนั้นเป็นโควิดค่ะทุกคน สถานการณ์โควิดนะ ต้องใส่แมสค่ะ ไม่สามารถที่จะเปิดแมสได้ ผู้ชายก็ไม่ได้เห็นนะคะ เห็นแค่คิ้วเราเนี่ยแหละค่ะนะ ก็พี่จะบอกว่าในนั้นนะ การแต่งหน้าแต่งตัวนะคะ เป็นอะไรที่แบบแข่งกันสุดๆ ไม่มีใครยอมใครจริงๆทุกคนนะ ถ้าคนไหนไม่แต่งนะคะ คนนั้นก็เหมือนแกะดำในนั้นเลยค่ะ ดังนั้นพี่ตอบได้เลยว่าแต่งได้เต็มที่ค่ะนะ อยู่ในนั้นนะคะ สวยๆ เยอะมากนะคะ บางคนนี่สวยกว่าดาราอีกค่ะ ก็ ฟังไว้เป็นความรู้นะคะ ไม่สนับสนุนให้ทำความผิดนะจ๊ะ